สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาต้มส้มปลาหลดเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ปลาหลดจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ก็มีหอมแดงกระเทียม พริกขี้หนูจ้า เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรส เกลือ ชูรส เครื่องต้มยำก็มีข่า ตะไคร้ ใบบักหูดจ้า ผักก็มีต้นหอม กะเพรา มะขามสดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตำพริกจ้า ตำพริกขี้หนู ตำพริกก็จะตำพอบุบๆจ้า จะบ่ตำให้ละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมจ้า กระเทียมก็ตำพอให้บุบๆจ้า ใส่หอมแดงแล้วก็ตำพอบุบๆจ้า ตำพริกหอมแดงกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักผักใส่ถ้วยไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาข่ามาหั่นเป็นแว่นๆจ้า ข่า ตะไคร้ ใบบักหูด เครื่องสมุนไพรจ้า หั่นข่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาตะไคร้มาหั่น หั่นตะไคร้เสร็จแล้ว เราก็จะทุบจักหน่อยจ้า เวลาไปต้มตะไคร้เราก็จะได้มีกลิ่น เพื่อดับคาวของปลาหลดจ้า เสร็จแล้วก็เอาใบบักหูดจ้ามาฉีกเอาก้านตรงกลางออก เสร็จแล้วก็เอาต้นหอมจ้ามาหั่นไว้ เพื่อว่าเราจะใส่ต้มปลาหลด หั่นผักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาบักขามสดจ้ามาทุบ ทุบไว้ ทุบพอบุบๆจ้า เวลาเราไปต้ม ความเปรี้ยวของมะขามก็จะได้ออกมาจ้า เราต้องทุบก่อน ทุบบักขามสดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต้มส้มปลาหลดกันเลยจ้า ยายเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟรอไว้แล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว เอาข่าตะไคร้ใบบักหูดลงใส่เลย เสร็จแล้วก็ใส่บักขามสดที่เราทุบไว้ลงไปจ้า ความเปรี้ยว ถ้าหากยังบ่เปรี้ยว เราก็ค่อยเพิ่มเติมได้จ้า เราต้องรอชิมเบิ่งก่อน เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปจ้า ใส่เกลือจ้า ใส่ข่าตะไคร้ใบบักหูดลงไปแล้ว เสร็จแล้วเราจะต้มให้เดือดก่อนจ้า ให้ข่าตะไคร้ใบบักหูดมีกลิ่นหอมออกมาจ้า หม้อก็เดือดแล้ว กลิ่นข่าตะไคร้ใบบักหูดก็หอมแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ปลาหลดลงไปเลยจ้า ใส่ปลาหลดลงไปแล้วเราจะบ่คนเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ต้มไปจนกว่าให้ปลาหลดเราสุกจ้า ต้มมาสักพักหนึ่งเราก็จะมาเบิ่งจ้า มันมีฟองขึ้นมาเราก็จะมาช้อนฟองออกจ้า ปลาหลดเราก็เริ่มสุกแหน่แล้วจ้า แต่ก็ยังบ่ทันสุกดี เสร็จแล้วก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติไปเลยจ้า ใส่ชูรสจ้า ใส่ผงปรุงรสจ้า เสร็จแล้วก็คนนิดหน่อยจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาต้มจนกว่าว่าให้ปลาหลดเราสุกจ้า หลังจากเราปรุงรสชาติแล้ว หม้อต้มปลาก็เดือดแล้ว เราก็จะมาเช็กเบิ่งจ้าว่าปลาหลดเราสุกหรือยัง ถ้าปลาหลดสุก เนื้อปลามันก็จะแตกจ้า อันนี้เนื้อปลาหลดเราก็เริ่มแตกแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติพอดีบ่ รสชาติจืดไปนิดนึงจ้า ยายก็จะเติมน้ำปลาจ้า รสชาติได้แล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้า ใส่ต้นหอม ใส่ใบกะเพรา สุดท้ายก็ใส่พริกแห้งที่เราจี่ไว้จ้า เราก็จะหักพริกแห้งที่เราจี่ไว้ เสร็จแล้วก็คนให้ผักกับพริกโดนความร้อนทั่วถึง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มส้มปลาหลด เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาเลย ต้มส้มปลาหลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มส้มปลาหลด เป็นอาหารแบบบ้านๆ เฮ็ดง่ายจ้า เครื่องปรุงบ่หลาย รสชาติของต้มส้มปลาหลด รสชาติออกเปรี้ยวนำจ้า เปรี้ยวด้วยบักขามสดจ้า ต้มส้มปลาหลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า รสชาติของต้มส้มปลาหลด รสชาติจะปรุงออกให้เปรี้ยวนำจ้า หรือก็แล้วแต่แต่ละคนชอบจ้า ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วจ้า กินต้มส้มปลาหลด ซดน้ำร้อนร้อน โล่งคอดีจ้า ปลาหลดก็มันดีจ้า ต้มส้มปลาหลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติของต้มส้มปลาหลดเบิ่งจ้า ว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ พอดีบ่ รสชาติต้มส้มปลาหลด รสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวกำลังพอดี แซ่บจ้า ต้มส้มปลาหลดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มส้มปลาหลด กินกับข้าวเหนียวหรือว่าจะกินกับข้าวสวยก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม